สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยเฮ็ดหมูเฮ็ดแห้งพี่น้อง เขียงก็บ่มี เอาไม้มาเฮ็ดเอาพี่น้อง กำลังสิซอย มาท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า เครื่องของมะยุมะยะคือเก่าพี่น้อง มาลุยกับไฮ่กับนา เข้าดาวแล้วล่ะ สบายดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มีความสุขหลายๆ เด้อ จึงสิเฮ็ดแห้งเอาไว้กินพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วมาเฮ็ดฮ้อยบัดนี้ ฮ้อยชิ้นหลอด ชิ้นแห้ง ถ้าบ่เฮ็ดแห้งไว้แล้วมันอันนั้นเน่าพี่น้อง เพราะเฮาอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อ 5 มื้อก็กลับเมือ ซื้ออีกโลหนึ่งมาเฮ็ดอีกพี่น้อง ฮ้อยนี้แล้วพาพี่น้องกินส้มบักกะทันพี่น้อง เอาบักกะทันมานำกะเจ้า ตากแดดไว้ ไปจี่ไว้ปิ้งกิน เฮาอยู่ไกลเฮือนไกลซาน ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้อง ปีใหม่ผ่านมาแล้ว ซี้นแห้งสาวอึ่งแล้วละจ้า ตากไว้นี่เลยพี่น้อง เวลาอยากกินก็เอามีดปาดเอา ไว้นี่เลย เพราะว่าเพิ่นสูงเด้ซะ เพิ่นสูง เพิ่นมันเอาไว้ต่ำยันหมามันโดดกินพี่น้อง อันนี้ก็กุ้มได้ประมาณ 3 วันพี่น้อง 2 วันกว่าๆ ประหยัดกินพี่น้อง หมากกะทันพี่น้อง แปงแจ่วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มากินส้มเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเมื่อวานนี้พี่น้อง มันก็เป็นสีสุกแห้งแล้วพี่น้อง เอาเมื่อวานแล้วยังเป็นสีแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย เอาปะไว้มันสุกพี่น้อง ทุกคนเด้อ มากินส้มหมากกะทันพี่น้อง จากเฮ็ดแห้งซี้นอันหมูแล้วล่ะพี่น้อง มากินส้มพี่น้อง ตอนนี้ประมาณ 3 โมงแลงพี่น้อง หมากกะทัน ขอนำเขาพี่น้อง มื้อเอามา ยังเหลืองๆ ยังอันนี้นะ เหลืองแบบนี้ แต่มาบัดนี้เป็นสีส้มละ เอามามันสุกไปนำนะพี่น้อง เอามันทิ่มมันนี่ให้มันเกิด ถ้ามันสิใหญ่อะ น้ำท่วมก็มันพี่น้อง หวานเลย มันสุกก็หวาน หน่วยทำนี่ออกส้มๆ นั่นแหละ แจ่วก็หวาน เออ เป็นอยากส้มอะ มาเด้อพี่น้อง กินส้มบักกะทัน ถ่ายแคมหนองเด้อพี่น้อง หนองดุดเสนาแหละ ป้าเขียวไปขุดคันนาท่า หาแหนมมันก่อนพี่น้อง ยามมันมีหนอน ธรรมชาติ อากาศเย็นสบายพี่น้อง บ่หนาวเกิน แล้วก็บ่ฮ้อนเกิน พอดีอยู่พอดีเซา ประมาณวันศุกร์จึงดำนาพี่น้อง รอกล้ามันยาว กล้าหาก็ได้ 20 มื้อ หาได้ 2-3 มื้อดำ พี่น้องหว่านกล้าจักมื้อพี่น้อง พี่น้องจั่งดำ เพราะว่าก็จั่งดำแก่หลายพี่น้อง หอยหลาย ยังเก็บบ่ไหว ก็เลยดำกล้าแก่แน่ มันจั่งสิบ่แพ้กล้าเฮาปานใดพี่น้อง น้องกอบก็นอนเว็นเด้อพี่น้อง เพิ่นละบ่มาป่วนปานใด ในก็ใหญ่ๆ มาพี่น้อง หาหน่วยบ่แมงพี่น้อง <coughs> ถ้าจับหน่วยใดก็บ่ได้แมงจักหน่วยพี่น้อง หาหน่วยงามๆ แซ่บๆ กิน ປານຄັນນາ ສະຄັນນາພີ່ນ້ອງ ບ່ອນໃດມັນສູງກວາດລົງ ຂຸດລົງ ໄຖລົງ ແຮງງານຄົນເບິດພີ່ນ້ອງ. ກິນແລ້ວກໍຊື້ກໍປ່ຽນເຄື່ອງ. ລົງໄປສະຄັນນາຊ່ວຍບ່າວຂຽວ ບ່າວຂຽວໄຖພີ່ນ້ອງ ໄຖດິນມັນສູງ ເອົາໄປປານຄັນ ບ່ອນໃດມັນອັນນັ້ນກໍປັບລົງ ໄຖແລ້ວກໍຍໍກ້ອນຂີ້ຫີນ ແລ້ວກໍມາໂຍນຖິ້ມບ່ອນມັນຕ່ຳພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມັນສູງຫັ້ນບະ ຖ້າດຳແລ້ວກໍນ້ຳມັນລົງ ຖ້ານ້ຳມັນເຫງຍເນາະ. ມັນບໍ່ໄດ້ລະດັບ ຕ່ຳ ແບບເຮົາດຳເຕັມໄຮ່ ໄດ້ຢູ່ເຄິ່ງໄຮ່ ຫຼືບາງເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ ບາງຫັ້ນກໍໂນນພີ່ນ້ອງ. ຖ້າດູດນ້ຳຫຼາຍໄປຂ້າງນີ້ພັດເຕັມ ຂ້າງນັ້ນພັດພໍດີຊຸ່ມ. ຖ້າມີເງິນຫຼາຍ ຈ້າງລົດແທັກເຕີມາປັບກໍໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຫາກະໃຊ້ໜີ້ ຫາກະໃຊ້ໜີ້ຈຸບ ປີໜ້າພຸ້ນລະຈັ່ງວ່າໄດ້ໃໝ່ອີກພີ່ນ້ອງ. ຄັນອັນນ້ຳເທີນ 2 ເພິ່ນປິດ ຄັນເພິ່ນປິດແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ເຮັດ ຄັນບໍ່ໄດ້ປິດກະໄດ້ເຮັດອີກ. ປີກາຍໄດ້ປິດ ປີຊືນແບບ ປີກາຍບາງບໍ່ໄດ້ເຮັດ ປີກາຍ. ເວົ້າຫຼາຍມັນຍາວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງສະອຶ່ງໂພນສະອາດເດີ. ຝາກຊ່ອງນ້ອຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພໍໄດ້ຄ່າຂະໜົມໃຫ້ນ້ອງກັອບ ພໍໄດ້ໃຊ້ຈ່າຍໃນຄອບຄົວພີ່ນ້ອງ. ຢ່າຂ້າມໂຄສະນາສະອຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄລິບນີ້ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.